สวัสดีครับพี่น้องแซ่บนัวทั่วทีปไปสอนมื้อนี้ พามาเบิ่งหนองบัวลำภูครับมื้อนี้เขาเบิ่งในเมืองหนองบัวลำภูครับ ซ้ายมือนี่เป็นหนองนะครับหนองบัวครับเอิ้นหนองบัวครับพี่น้อง ซ้ายมือเป็นหนองบัวตรงไปก็ เขาเบิ่งในเมืองครับพี่น้องไปผมพาไปเบิ่งในเมือง ให้พี่น้องมาฮอดในตลาดแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ตรงไปนี่ไปโนนสังครับพี่น้อง อำเภอโนนสัง เลี้ยวซ้ายนี่เป็นตลาดสดตอนแลงครับเป็นตลาดตอนแลงเขา เรียกว่าตลาดแลงนะครับพี่น้องนี่ในหนองบัวลำภูครับ ตอนซองสิบยังบ่มีหยังนะครับเพิ่นก็พาเด็กน้อยไปส่งไปเรียน นะครับ บรรยากาศ หนองบัวลำภูครับซ้ายมือนี่เป็นตลาดแลงครับพี่น้อง เลี้ยวซ้าย ก็จะไป ที่ว่าการเลี้ยวขวาไปโนนสังครับ อำเภอโนนสังอุบลรัตน์ขอนแก่นหมดแล้วครับพี่น้อง ตรงไปกับไป โรงพยาบาล นะครับมาเรื่อยๆครับ ขวามือนี่เป็น โรงเรียนครับพี่น้อง ขวามือนี่เป็นโรงเรียนนะครับ ขวามือเป็นโรงเรียน แล้วก็ที่ว่าการครับเลยโรงเรียนไปกับที่ว่าการครับ โรงเรียนไปกับที่ว่าการครับโรงเรียนหนองบัววิทยายน ซ้ายมือเป็นหนองบัวครับ สนามสมเด็จพระนเรศวรหนองบัวลำภูครับหนองบัวขวามือเป็นชุดราชการครับที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจครับ ซ้ายมือเป็นหนองบัวพิทยาคารครับ ตรงไปนี่ข้ามภูไปนี่พี่น้องข้ามเขาไปนี่ก็จะเป็น ไปอำเภอหนองบัวซ้อครับเขาอุดรหมดแล้วครับพี่น้อง ครับเขาอุดรไปพุ่นละ บัดนี้เขาก็มาเบิ่ง พากินข้าวพี่น้องบัดนี้หิวข้าวแล้วอาบน้ำก่อนกินข้าวด้วยพี่น้องเด้อ